1 2 3 4 5 ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ในอุโบสถการเปรียญวัดเชียงเครือนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับ มาร่วมกัน ไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับนี่ กำลังเฮ็ดอีหยังล่ะนี่ อันงอๆ แง่ๆ นี่มันหยังหื้อนี่หื้อ นพเก้านะครับนี่ ใครอยากเป็นดาวให้ผูกดาวนะครับ ใครอยากเป็นเดือนให้ผูกเดือนนะครับนี่ โยมมาช่วยงานกันนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ หลวงพ่อพระครูนะครับ เด้อ มาดูแลงานนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วยกันนะครับ ผูกด้ายนะครับ เป็นบุญพิเศษของวัดเชียงเครือนะครับ ตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมานะครับ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเด้อนะครับ งานฉลองยกช่อฟ้านะครับ พุทธาภิเษกสมโภชพระประธานนะครับ ในวันที่ 11 นะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ และก็วันที่ 12 นะครับ ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ นี่นะครับนี่ โยมบ้านเชียงเครือนี่นะครับ ญาติๆ พี่น้องนี่นะครับ กำลังช่วยงานนะครับ ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ <laughs> เด้อนี่ คนหนุ่มทั้งหมู่บ้านนะครับนี่ คัดแต่คนหนุ่มๆ นะครับ มาช่วยงานนะครับนี่ <laughs> หนุ่มสุดนะครับนี่ เด้อนะครับ หนุ่มสุดของบ้านเชียงเครือนะครับ ถ้าไม่เรียกคนหนุ่มเดี๋ยวจะโดนมีดนะครับ ต้องเรียกคนหนุ่มไว้ก่อนนะครับ โยมลุงนะครับเนี่ย เด้อ โอ้ กำลังเฮ็ดหยังล่ะนี่เนาะนี่ ด้ายดำ ด้ายแดง ด้ายเหลือง ปาด นี่นะครับนี่ เส้นใหญ่ๆ นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ จะนั่งอธิษฐานจิตอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นใหญ่ 200 นะครับ เส้นน้อยๆ 200,000 นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ พระอาจารย์เจ้าพิธีนะครับ พระเถราจารย์นะครับ เตรียมงานพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ อยู่นำกันจักรูปครับซุมื้อนี้ สามรูป บ่รับสมัครพระบ่ อยู่วัดขึ้นหน่อยแท้เนาะ เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์มาช่วยงานนะครับ เตรียมงานตั้งแต่วันแรกๆ นู่นนะครับ ที่จริงเตรียมมาแต่ปี 63 นู่นนะครับ แต่ว่ามันได้หยุดไปนะครับ โควิดมาก็เลยได้หยุดไปนะครับ ช่วงโควิดหยุดนะครับ ก็เลยได้เอาจริงนะครับ ตรงนี้เป็นที่ฝังลูกนิมิตนะครับ ตรงกลางนี่ลูกเอกนะครับ